ข้างในมันเป็นสีดำอะสาเหตุที่โมเป็นแบบเนี้ยเพราะ
มันไม่ใช่ภาระที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เพิ่งตื่นนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ one day กับโมกันนะคะว่า พนักงานออฟฟิศที่ burnout ใช้ชีวิตยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปทำกับข้าวกิน
ก็จริงๆที่พูดไปเมื่อต้นคลิปว่า สาวออฟฟิศที่ burnout เนี่ยใช้ชีวิตยังไง ก็จริงๆแล้วมันมีที่มา คือโมไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าโมเป็น burnout ไม่รู้จริงๆ จนโมเริ่มรู้สึกว่า โมไม่มีความสุขกับการไปทำงาน ทั้งๆที่มันก็คืองานที่โมชอบ มันคืองานที่โมรักงานการตลาด แต่ทำไมเหมือนเรา dead inside อะมันเหมือนเราไม่ได้มีวิญญาณ เรา ข้างในมันเป็นสีดำอะจากปกติมันอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ แต่ว่าณวันเนี้ยมันเป็นสีดำโมไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าทำไมโมถึงเป็นแบบนี้ จนวันนี้แหละที่โมได้มีเวลามานั่งทบทวนกับตัวเอง แล้วก็ได้รู้ว่าสาเหตุที่โมเป็นแบบเนี้ยเพราะมีหลายปัจจัยประกอบกัน คือเพื่อนรักในที่ทำงานของโมได้ออกไป โอเค หลายคนอาจจะแบบไม่เชื่อเนาะว่าในที่ทำงานมันจะมีเพื่อนได้จริงๆไหม จริงๆแล้วอะมันมีได้นะสำหรับตัวโม โมคิดว่าโมไม่ได้ปิดใจ คือเพื่อนร่วมงานก็คือเพื่อนร่วมงานมันก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานที่สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ เขาออกจากงานไปนะคะ แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โมจะพูดว่ามันคือแรงการไปทำงานของโมมันก็ไม่ถูก เพราะว่าโมไม่ได้ไปเจอเพื่อนโมไปทำงานใช่ปะ แต่ว่ามันคือเวลาเราไปทำงานแล้วเรามีหัวใจที่ รู้สึกสงบสุขเวลามีมันอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยมันเหมือนจิ๊กซอว์อันนั้นมันหายไป การไปทำงานของเรามันก็คือการไปทำงานจริงๆ มีแต่งานในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนคนที่สองก็ออกไป โอ้ย ก็เลยรู้สึกแบบมันเริ่มรู้สึกเสียศูนย์ไปนิดนึง แต่เราก็ต้องจัดการตัวเองไม่ให้เรื่องความสัมพันธ์ในที่ทำงานมากระทบกับเนื้องานของเรา แล้วก็พอเราทำใจเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่มา เรามีแค่เรา ก็กลับมาทำงาน on track เหมือนเดิม แล้วก็ถูกรีดศักยภาพจากหัวหน้า เรียนอันนั้นไหมอยากได้นู้นไหม คือมันไม่มีใครในโลกหรอกที่เราจะหยุดพัฒนาตัวเอง ยิ่งอยู่การตลาดเราก็ต้องยิ่งอัปเดตความรู้ยิ่งอัปเดตเทรนด์พฤติกรรมของผู้บริโภคถูกปะ แต่มันเหมือนแบบพอเราถูก command เราถูกให้ทำต้องทำสิทำสิมันดีเธอมันดี
ถูกกดดัน คือเราจะพูดว่าเขาไม่ได้กดดัน แต่จริงๆแล้วเราอะกดดันในสิ่งที่เขาพูดอยู่ลึกๆว่า คือไม่รู้อะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนเราจะเรียนเอง อะไรที่เรารู้สึกว่าเราถูกป้อนให้ทำอะมันรู้สึกเหมือนเราต่อต้านกลับมานะทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยนะในทางสายงานในทางการพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตเนาะที่มันดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น พอเราถูกกดดันแบบเนี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเราต้องเก่งนะเราต้องพัฒนาต้องเรียนรู้ต้องนู่นนั่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบออกมาเขาเรียกอะไรนะเราถอยออกมาเรากดดันเรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่ได้เรียนมหาลัยนะเว้ยที่จะต้องแบบเรียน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 อะไรเงี้ยคืองานณวันนี้มันก็หนักอยู่อ่ะก็เนี่ยก็เป็นภาพรวมของอาการที่โมรู้สึกว่ามันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับโมแล้วโมรู้สึกเป็นแรงกระตุ้นให้โมรู้สึก burnout แล้วก็มาถึงอาการที่โมเป็นคือมันมีวันนึงตอนนั้นโมก็ไม่รู้หรอกว่าโมเป็น burnout โมก็กลับมาที่บ้านร้องไห้อยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาตอนนั้นก็งงทำไมร้องไห้วะแล้วก็ในใจก็มีแต่คำว่าเหนื่อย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 เต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วงานที่เราทำอ่ะมันเป็นงานสมองมันไม่ได้เป็นงานแรงงานแต่ทำไมเรารู้สึกแบบมันเหนื่อยจังวะมันเหนื่อยเหมือนคนจะตายมันเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอะแฟนก็ถามเป็นอะไรเป็นอะไรเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเราก็เขาเหนื่อยอะเธอเขาเหนื่อยมากเลยคงจะเหนื่อยงานมั้งอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เนื้องานที่เราเคยทำออกมาได้ดี วันนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ภูมิใจกับผลงานของเรา เรารู้สึกว่าประสิทธิภาพของงานเรามันด้อยลง รักการตลาดแต่เราแค่รู้สึกไม่ภูมิใจที่งานของเรามันเป็นแบบเนี้ย เหมือนเรา drop ประสิทธิภาพของมัน คือจะบอกว่าเราไม่ภูมิใจที่เราเป็น burnout เพราะเรารู้สึกว่าผู้ประกอบการทุกท่านที่เขาจ้างเราทำงานอะ คือเราทำงานแลกเงิน เขาให้เงินเราก็ทำงานตอบแทนเขา แต่การที่เรามาเป็น burnout เป็นอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ภาระที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เราควรจะรับผิดชอบตัวเอง และไม่ให้ไปกระทบกับงาน เรารู้เว้ย เรารู้ว่าเราควรที่จะรับผิดชอบตรงนั้น แล้วเราก็พยายามอย่างมากที่จะปรับปรุง เราแบบ search หาจิตเวช เราไปหาแบบเราจะไปปรึกษาดีไหม หรือว่าเราควรลองหาทางออกด้วยตัวเองก่อน ซึ่งวันนี้สิ่งที่โมทำณตอนนี้คือการที่โมกำลังบำบัดตัวเองผ่านการระบายมันออกมา การที่โมได้อัดคลิป แล้วก็ได้กลับมาดูตัวเองวันนี้ว่า เออ เรากำลังเจอสภาวะนี้อยู่ แล้วเราก็จะรีบจัดการแล้วก็แก้ไขมัน แล้วก็อะไรที่เราต้องเรียนรู้ เราก็ต้องเรียนจริงๆ โมก็กำลังเรียนอยู่ เรียน Marketing Associate จริงๆ แล้วโมเรียนข้ามไปด้วยซ้ำ แล้วโมก็เลยกลับมาเรียนย้อนหลังเพื่อให้พื้นฐานของโมแน่นๆขึ้น ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทั้งปัจจัยที่ทำให้โมเกิด burnout แล้วก็อาการที่โมรู้สึกว่าโม burnout แล้วก็แบบช่วงนี้หลายๆอย่างคือมันยุ่งมากๆเนาะ โมก็เพิ่งย้ายมาที่คอนโดตัว แล้วก็แบบทุกอย่างมันกำลังใหม่มากสำหรับโม โมก็กำลังแบบตื่นเรียนรู้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เกิดสภาวะเดียวกับโม โมหวังว่าทุกคนจะแกะหัวใจตัวเองออกมา แกะออกมาให้ได้ว่าเรากำลังเจอกับอะไร เราเป็นอะไร และสาเหตุมันคืออะไร แล้วก็รีบจัดการตัวเอง ตระหนักแล้วก็รีบแก้ไขนะคะ เพราะว่าเราตัวของเราเองก็รอวันที่เรามีความสุขอยู่ ผู้ประกอบการเองที่จ้างเรา เขาก็ไม่ได้อยากให้เรามา burnout เราต้องเป็นภาระเขา เขาก็อยากจะได้ศักยภาพของเราให้มันคุ้มกับที่เขาจ้างเรามา คือโมเข้าใจทั้งเขาและเรา แต่ใดๆก็คือโมเชื่อว่าหัวหน้าของโมอะยังไงก็อยากให้โมเอาตัวเองมาก่อน และให้งานไม่เสียด้วย คือโมก็รู้ว่าเขาก็พยายามรักษาหัวใจของพนักงานมากที่สุดแหละ โมเชื่อแบบนั้น ก็ประมาณนี้ค่ะ อัปเดต life update กับสาวพนักงานออฟฟิศ burnout